Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know.
ก็กราบ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ
Call me selective.
อยู่กับผมนะดิวลุ่มแม่น้ำสิงห์นะครับ ช่องการหาปลาตกปลาและอีกหลากหลายรูปแบบนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มาดำน้ำยิงปลานะพอดีมานี้ผมเห็นนะครับ ตอนกลับจากตกกระสูบนะว่าน้ำมันใสดีนะครับเพราะว่าจะมาลองดำดูนะครับหมายนี้ผมเคยมาดำแล้วนะครับ เมื่อนานแล้วนะครับ ตรงนี้มันนานๆจะถ่ายทีนะชะโดเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่า หนนี้จะมีตัวไหมนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วน้ำท่วมนะน่าจะมีปลาใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ อ่ะก็ติดตามชมนะครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ คลิปนี้ก็จะ พากไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครอยากดูที่ความคมชัดที่มากขึ้นก็ปรับไปให้แม็กเลยนะครับ เพราะผมจะลงไว้ที่ สอง เค นะครับ หกสิบ frame rate นะ ก็ แจ่มให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ใครอยากดูแจ่มๆก็ ตัวแรกนะครับเป็น ปลาแรดนะครับ ตัวนี้เป็นปลาแรดนะไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ประมาณสักฝ่ามือได้นะครับ ตัวนี้ ก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ เมื่อสองปีแล้วเรื่องไงไม่เคยเจอนะครับตัวที่พวกปลาชะโดนะครับ ชะโดอีกานะครับปลาช่อนนะฮะ ไม่เคยเจอปลาแรดเลยนะครับ ปีนี้มาเจอครับแสดงว่าตอนที่น้ำท่วมปีที่แล้วนะครับ มันน่าจะหลุดจากแม่น้ำมานะครับ ก็ ตัวนี้ก็ไม่เอานะ ก็ถ่ายคลิปน้องแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ เเผื่อว่าจะ ไว้ให้มันโตไว้กินตอนโตนะ <laughs> โอเคครับผม นะครับ แล้วน้ำมันไหลด้วยนะโอ้โหดูมันว่ายนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวมันเล็กไปนะ ตัวนี้นะครับ ก็มาถ่ายดูมันว่ายเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปไปนะ สุดสายตา แล้วก็ไปหาตัวอื่นนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมกำลังหายใจอยู่นะครับ ปิดกล้องแล้วเพิ่งจะเปิดกล้องเพราะว่ามันมีชะโดว่ายเข้ามานะครับ รีบเปิดกล้องนะครับ ตรงนี้เข้ามาสองตัวนะผู้ชม ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะว่าสองตัวนะครับ นะฮะนี่นะครับ มาแล้วทางขวาแล้วทางซ้ายตัวหนึ่งนะครับ นี่ดำๆแล้วว่ายผ่านหน้าไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งขาวๆนะครับ ดูเห็นไหม นะครับ ตัวนี้ก็เล็งนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ พับช้านะครับ ตอนแรกอาจจะไม่เอานะ แต่เห็นว่าไซส์มันดีนะครับ ก็ เก็บไปทำกับข้าวนะครับ แต่ถือว่าเล็กนะครับ เมื่อปีที่แล้วที่ผม เอ้ยไม่ปีที่แล้วดิ หลายปีที่แล้วที่มาดำอ่ะ ผมเจอไซส์ ไซส์สามไซส์สี่ไซส์ห้านะครับ ถึงไซส์แปดก็มีนะชะโดอ่ะ แต่ว่าปีนี้นะครับ ผมว่าปลา ไม่ค่อยโตนะ ไม่รู้ว่ามันไปไหนหมดนะครับ นะฮะตัวแรกก็เก็บฝันถุงก่อนเลยนะ ชะโดไซส์โลกว่านะครับประมาณโลครึ่งได้นะครับตัวนี้ ก็เก็บขวัญถุงก่อนนะตัวแรกนะครับ กันหมานกันหมาน กันพลาดกันพลาดไม่กันหมานนะกันพลาดนะครับ นี่นะครับ โลนิดๆนะครับไซส์นี้นะฮะไม่ใหญ่มากนะครับ ไซส์นี้ก็เผาเกลือก็ดีนะครับ เผาเกลือก็ได้นะครับ ลวกจิ้มมันก็เล็กไปหน่อยนะไซส์นี้ต้องไซส์ใหญ่ๆนะครับ สักสามโลอย่างเงี้ยกำลังสวยนะ โอเคนะครับ แล้วก็นี่นะผู้ชม เห็นอะไรไหมครับมองดีๆนะดูโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะผู้ชมนะ ผมว่าแล้วนะครับผมผมตอนผมดำเนี่ยผมได้ยินเสียงมันวิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ตุ้มลงน้ำนะครับ ผมกล้าแล้วมันต้องมีตัวห่าอะไรลงมาน้ำในน้ำแน่เลยก็รีบเปิดกล้องนะครับยังว่านะครับอยู่ข้างๆเลยนะแต่เผอิญว่าแบบน้ำมันขุ่นนะครับตอนที่จังหวะมันว่ายลงมาแล้วมันขุ่นพอดีนะโอ้โหตัวโคตรใหญ่อะนะครับจากสายตาแล้วจะประมาณสองเมตรกว่าได้นะครับจากหัวจากหางนะใหญ่มากนะครับ โอ้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากนะเดี๋ยวมัน แว้งมานะครับผมก็ไม่รู้นะ <laughs> เสียวอยู่ เฮ้ยตัวเบิ่มเลยนะครับ ก็ถือว่าเจอจนชินแล้วนะครับ เจอบ่อยมันก็ชินนะผู้ชมอันนี้ครับก็มาเจอปลาชะโดอีกตัวนะครับ ไซส์ประมาณโลนะครับแต่จะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็ลังเลนะครับแรกก็ลังเลว่าจะเอาไม่เอาดีนะเพราะเป็นปลาไซส์เล็กก็ไม่อยากยิงนะครับ ก็ไม่รู้ไปทำอะไรกินนะครับตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาไม่เอาแหละก็ เอาไปฉายส่องไล่ไปนะครับนะฮะ แล้วก็กะว่าเออเดี๋ยวรอ ตัวไซส์ใหญ่ๆนะเผื่อว่าปลาใหญ่จะเข้านะไอโดเนี่ยมันไม่ค่อยหนีคนนะครับแล้วก็ใจเย็นนะครับรอไปก่อนนะเพื่อมีปลาใหญ่เข้านะครับ แล้วก็รอไปสักพักใหญ่ๆนะครับก็ไม่เข้านะครับสุดท้ายก็ต้องเก็บนะครับ เอาไปทำกับข้าวดีกว่านะครับ ก็เอาไป ทอดชูชีได้นะ ก็ จัดแม่งเลยนะครับ ก็ชูชีไปแล้วตอนนี้นะครับ ชูชีก็ได้ราดพริกก็ได้นะครับ นะได้กับข้าวมือสองมือก็อยู่ได้นะครับ เสียดายนะครับอีคลองนี้นี่ผมเมื่อก่อนโอ้โหมีแต่ไซส์ใหญ่นะครับถ้า ถ้าผู้ชมอยากดูก็เลื่อนคลิปคลิปเก่าๆเคยลงไว้จะนานมากเลยนะครับเพราะว่าคลองนี้นานๆจะใส่ทีนะไซส์โอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะสามโลสี่โลนะครับ ปีนี้ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนหมดนะครับเพื่ออาจจะว่ายตอนน้ำท่วมอาจจะหลุดออกไป ไหนตอนไหนมั่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ดำมาอีกสักพักหนึ่งนะครับก็มาเจอละอองฝุ่นนะครับผมว่ามันต้องมีปลา วิ่งมานะครับ อย่างว่าผู้ชมเห็นไหม ซ้ายมือนะครับมาแล้วนี่ นี่ก็ไซส์ไซส์พอกับตัวแรกนะประมาณโลครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เอานะเพราะว่าเก็บมาสองตัวแล้วนะครับก็พอกับข้าวแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เก็บไปนะครับ แถวบ้านไม่ค่อยมีใครกินชะโดนะขายยากอยู่นะครับ ประมาณไซส์สามโลเนี้ยขายได้นะครับไซส์เล็กไม่ค่อยมีใครกินนะแถวบ้าน ก็ปล่อยมันไปนะตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เก็บมานะครับ แต่ถ้ามีคนสั่งก็ก็เก็บนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครสั่งก็โอเคเอาแค่กินพอนะครับแล้วก็พอได้คลิปก็โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไล่มันไปนะไม่เอานะครับ มันต้องเป็นตัวใหญ่ผู้ชมถ้าหาไม่เจอตัวใหญ่มันมีนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่โซนไหนนะครับเพราะคอมันยาวมากนะครับ แล้วก็มาเจออีกโซนหนึ่งช่วงน้ำไหลนะครับนี่เจอปลาแรดไซส์จานนะครับ โลครึ่งนะครับโลเจ็ดนะครับได้อยู่นะครับประมาณโล หกโลเจ็ดนะฮะ ก็ ต้องเก็บตัวนี้ นึกอยากกิน ทอดกระเทียมนะ <laughs> โอ้โหสวยๆนะแล้วก็เล็งนะครับตัวนี้ เล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะครับพับช้าอีกที นี่ครับเล็งเข้าต่อเลยนะครับตรงหูพอดีนะครับ ก็สวยๆนะครับ โลห้าโลหกครับก็โอเคครับก็ทอดกระเทียมนะครับได้อยู่ ปลาไซจานนะครับไซนี้ ทอดกำลังอร่อยนะครับทอดกระเทียมกำลังอร่อยอยู่นะครับ ก็เก็บไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เพิ่งจะเคยเจอนะผู้ชม เมื่อหลายปีแล้วไม่ค่อยเจอนะปลาแรดไม่เจอดีกว่าเจอแต่พวกชะโดที่บอกทีแรกครับเจอแต่ชะโดนะ อีโดอีกานี่ครับปลาช่อนนี่ฮะ นะครับ ปีนี้ปลาเขาก็มีนะครับผู้ชมเพราะตอนที่มันน็อกน้ำคลองเนี้ยเขาได้ปลาเขาไปตั้งหลายตัวนะแต่แปลกมากดำไม่เจอเลยเนี่ย เออปลากงปลากายก็มีนะแต่ดำไม่เจอนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมน้ำก็มันลึกมากครับประมาณสองเมตรนะครับ แต่ว่าข้างบนก็ผักป่งเยอะเหมือนกันนะ โอเคเก็บ แจ๋วใส่จานนะครับทอดกระเทียม ค่อนข้างจะลงอยู่นะครับ โอเคอ่ะแล้วก็นี่เจออีกหนึ่งตัวนะครับปลาแรดนะครับไซส์พอๆกันนะแต่เล็กกว่านะครับตัวนี้ประมาณไซส์โลนะครับตัวนี้ ก็ไม่ได้เอานะครับ เอาตัวเดียวพอนะครับเอาแค่กินนะครับไม่ได้ล้างผ่านนะครับก็อย่างว่านะครับเอาไปเยอะก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับขายไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันไซส์มันเล็กนะครับถ้าไซส์สัก สองโลหรือโลครึ่งหรือยังไงเงี้ยก็ได้อยู่แต่ที่มันเล็กไปหน่อยนะ ก็ปล่อยไปนะแล้วก็นี่ครับผมดำมาครับเจอปลาช่อนนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับชมตัวนี้นะครับ นี่ครับสองตัวนะตัวแรกนะครับ ตอนแรกผมก็มองเอ๊ะมันลูกคอกเปล่าวะแต่มันไม่ใช่นะเพราะมันไม่มีฝูงมันอยู่อยู่ในป่าลึกนะครับ ก็ จัดเลยนะครับไซส์ใหญ่อย่างนี้ไม่จัดได้ไงโลร้อยฝ่านะครับผู้ชม นะครับขนาดอยู่แถวบ้านนอกสิงห์บุรีนะครับก็ไซส์โลก็ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแล้วแต่นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้กินนะตัวนี้ตัวนี้เอาไปขายนะครับ เอาไปขายนะครับ ตัวนี้โลสองนะครับ ผมขายที่ร้อยห้าสิบนะครับ ขายคล่องเลยนะไม่ต่อเลยลูกค้าไม่ต่อเลยนะครับ เอาเลยหยิบเลยนะครับ ปลาช่อนเป็นปลาที่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะ เมื่อก่อนถูกมากนะครับเดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรๆก็แพงนะครับ ตัวนี้ก็ เอาไปจำหน่ายเป็นค่าน้ำมันนะครับ หาอยู่หากินกันไปนะครับ ตัวนี้ โลสอง ร้อยห้าสิบบาท บางคนก็ว่าจะแพงนะครับแต่บางคนนะบางคนก็ว่าถูกบางคนก็ว่าแพงนะครับ นี่แล้วก็ก่อนจะกลับนะครับ ก็มาเจอนี่นะฝูงปลากระมังนะครับ เห็นไหมครับ ฝูงปลากระมังฝูงปลาเล็ก ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผู้ชมนะ เพราะว่าถึงตรงนี้แล้วก็ผมก็ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไม่เจอปลาใหญ่เลยนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไปก่อนจ้า ก็รอรอชมดูว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ โอเคครับผม นานๆได้ดำทีก็ พอได้เคาะสนิมบ้างนะครับ ก็ให้ผู้ชมดูบรรยากาศไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมนะผู้ชมนะ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า แหมลูกปลาเยอะจริงๆเลยนะ ถ้าเห็นสักโคมตรงนี้นะมึงเอ้ยนะครับปลากระมังก็ไซส์ไซส์โตอยู่ ไปแล้วไปดีฝ่านะครับ